แสดง
<laughs>
comeback เรื่องนี้เลยยังไงฮะ
คือคือจริงๆอ่ะละครเราอ่ะมันไปถ่ายหมดตอนช่วงโควิดอะครับเรื่องสุดท้ายตอนนั้นเป็นตอนนั้นไปทำกับทางช่องเจ็ดซึ่งก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วและนี่ก็เป็นต้นปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเนาะมันก็เลยมีช่วงที่ละครเรา on air ขาดช่วงไปนิดนึงครับแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้หายไปไหนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะครับคือจริงๆเรามีซีรีส์ที่ไปถ่ายกับอีกค่ายค่ายหนึ่งไว้ด้วยเพียงแต่ว่าระยะเวลาในการถ่ายมันก็กินเวลาครึ่งปีปีหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะแล้วพอถึงเวลากว่ามันจะ on มันก็กลายเป็นว่าอุ้ยเราหายไปตั้งสองปีแน่
เออ
อะไรเงี้ยครับแล้วก็มีช่วงที่ไปสอบกฎหมายสอบทนายด้วยครับผมทำหลายๆอย่างมา
อืม
อืม
ครับ
ถ้านับจากฮอร์โมนก็มีเป็นสิบปีเหมือนกันเนอะ
ถ้านับฮอร์โมนปีนี้น่าจะสิบปีแล้วครับ
อืมเรียกได้ว่ากลับมา
ครับผม
comeback บทวายอีกอีกเรื่องหนึ่ง
อีกรอบในรอบสิบ
ครับผม
เออ
ปีใช่ไหม
ในเป็นเป็นบทเอ่อ
อืม
จริงๆอ่ะแรกสุดเลยอ่ะตัวอยากให้มันหายไปแบบช่วงหนึ่งอยู่แล้วเหมือนกันครับเพราะว่างานตอนนั้นที่เราทำอ่ะเราอยากให้
อืม
คนรักในตัวละครที่เราทำและ ให้มันช่วงเวลาผ่านไปเอ๊ะเราไปลองละครแบบอื่นไปเจอ character อื่นแล้วพอถึงเวลาวันเวลาที่เหมาะสมแล้วกันครับ
อืม
เราก็อยากกลับมารับซีรีส์วายซึ่งเอาจริงๆสำหรับตัวผมอ่ะเราไม่เคยคิดเลยครับว่ามันเป็นซีรีส์ว่าเอ้ยผู้ชายรักผู้ชายมันคือแค่เรื่องความรักอะครับ
อืม
การที่คนสองคนรักมันไม่มีคำว่าเพศสภาพหรือว่าชายหญิงชายชายหญิงหญิงอยู่แล้วครับในความรู้สึกผม
จริงๆแล้วช่วงนั้นคือกะว่าอยากจะลองพยายามแบบเปลี่ยนภาพลักษณ์ character ในการรับบทการแสดงของเราหรือเปล่าก็เลยแบบว่า
หรือว่าหรือว่าอยากเบรกไว้เฉยๆอืม
พักวายไปเลยเบรกไว้หรือว่าเบรกเออ
คือจริงๆด้วยความเป็นนักแสดงอะครับเราเลือกไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับว่า character ของเราที่เราจะไปทำหลังจากซีรีส์เรื่องนี้หรือซีรีส์เรื่องต่อๆไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพียงแต่สำหรับตัวตัวเองอะ เราถูก เราถูกสอนมาให้เป็นนักแสดงครับซึ่งนักแสดงการที่จะโตขึ้นการที่จะเก่งขึ้นเราก็ต้องไปเจอบทบาทที่มันหลากหลายซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา เอานับตั้งแต่ฮอร์โมนเลยจนถึงตอนนี้ทำงานมาร่วมสิบปีแล้วแบบนี้ครับดีใจมากๆที่ได้ไปเจอ character ทุก character และทำให้เราเหมือนโตขึ้นเก่งขึ้นได้ไปเข้าใจ character อื่นๆมากขึ้นนะครับ
อืม
จริงๆก่อนหน้านี้มีวายติดต่อเข้าไปเยอะไหมฮะแล้วเลือกที่จะแบบปฏิเสธ
จริงๆก็มีครับจริงๆก็มีครับ
อืม ก็เหมือนว่าทางผู้จัดผู้กำกับเองหรือว่าแฟนๆเองก็จำเราในฐานะแบบเป็นบทวายอะไรอย่างเงี้ยลูก
คือจริงๆต้องบอกว่าผมต้องขอบคุณบทบาททีในฮอร์โมนเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับที่ทำให้ตัวตัวเองอ่ะมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วและในขณะเดียวกันพอเรารักตัวละครตัวละครทุกๆตัวละครของเราเนี่ยครับเวลาที่เราจะเลือกรับบทบาทใดบทบาทหนึ่งอ่ะเราเราเป็นคนคิดเยอะแล้วเราใช้เวลาตัดสินใจเยอะประกอบกับปรึกษาคนนู้นคนนี้ด้วยอะครับแล้วถามว่าจริงๆก่อนหน้านี้มีซีรีส์วายติดต่อไปบ้างไหมเอาจริงๆก็มีบ้างครับเพียงแต่ตัวผมอ่ะจะค่อนข้างซีเรียสเรื่องบทว่าเราอยากเป็นตัวละครที่เรารักจริงๆ
อืม
แล้วเราอยากเป็นตัวเขาให้ได้เต็มที่ครับไม่ได้เกี่ยวกับแค่ว่าเป็นซีรีส์วายนะครับแบบตัวละครซีรีส์ทุกประเภทก็เป็นเหมือนกันครับผม
ตอนนี้จริงๆพอช่วงที่ผ่านมาไปทำเรื่องด้านกฎหมายด้วยเนาะที่จบเนาะตอนนี้จะลุยทางกฎหมายเต็มตัวเลยไหมหรือว่า
ครับผมครับ
balance ยังไงกับงานบันเทิงเบางานบันเทิงไปจับตรงนั้นหรือว่ายังไงบ้าง plan ยังไงบ้างฮะ
คือจริงๆงานทั้งสองงานมันเป็นงานที่ผมรักมากอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่า พอจะเอาตัวเองไปทำงานด้านกฎหมายอ่ะมันต้องมีเวลาค่อนข้างเยอะ ซึ่งด้วยความที่เราอ่ะยังยึดงานการแสดงเป็นงานหลักอยู่อะครับ
อืม
ระยะอย่างอย่างเช่น ระยะเวลาออกกองเรื่องนี้กินเวลาไป สี่ วันต่ออาทิตย์ แล้วการถ่ายละครนะครับมันไม่ใช่แค่ตัวเรา มันมีทั้งทีมงาน มีนักแสดงคนอื่น มีโปรดิวเซอร์ มีผู้กำกับ มีผู้จัดอย่างเงี้ยครับ เราต้องเอางานที่ตัวเราอ่ะรับผิดชอบกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นให้ได้มากที่สุดก่อนครับ ซึ่งงานกฎหมายอ่ะทุกวันนี้ที่เราทำคือปรึกษาว่าเออเพื่อนคนนี้มีปัญหาอยากทำธุรกิจอันนี้ หรือว่าเอ้ยดูข่าวแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงพูดกันแบบนี้ อันเนี้ยคือหน้าที่เราในการทำหน้าที่เป็นแบบ authorize ให้มากกว่าครับ อธิบายว่าสิ่งนี้เป็นอะไร ณ ตอนนี้มันเลยเป็นบทบาทแบบนี้มากกว่าครับผม
อืม ก็เป็นที่ปรึกษาให้กับคนใกล้ๆตัวเรา
เป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายอย่างเงี้ย
ครับผมใช่ครับเพื่อนหลาย
เออ
ๆ คนดาราก็มีครับผม
อืม
มีมีแบบจริงจังถึงขนาดจะยังไงบ้างไหมครับไปแบบ
คือจริง ๆ ด้วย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 
ทนายหรืออะไรเงี้ย
career ของคนจบกฎหมายอะครับจบปริญญาตรีอะจริงๆอะเราเรียกว่า lawyer ได้แล้ว เพียงแต่ว่าอย่างของตัวตัวเองอะช่วงปลายปีที่แล้วก็สอบเขาเรียกว่า
อืม
license ก็คือตั๋วทนายเหมือนสอบใบประกอบวิชาชีพหมอครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็สอบผ่านหมดแล้ว ถ้านับจริงๆ ก็คือสามารถขึ้นศาลเป็นทนายได้ครับผมเพียงแต่ว่ายังไม่ได้เอาเวลาทั้งหมดของเราไปโฟกัสตรงนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง
อืม อืมส่วนงานในวงการบันเทิงตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่ากลับมาเต็ม
ครับ
speed เต็มที่
เต็ม speed เต็มที่เพื่อใครในกระจกวันนี้เลยครับ
อืมทำไมถึงรับย้อนกลับไปตัว
จริง ๆ บทมันท้าทายมากครับพี่
อืม
บทตัวอลันเนี่ยครับเป็นตัวละครที่ตัวเขาอ่ะเคยไปเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง
อืม
ทำให้เขาอ่ะเกิดเห็นคนในกระจก เวลาที่เขาส่องกระจกขึ้นมาข้างหลังเหมือนตามรูปโปสเตอร์ครับเห็นเป็นชายแก่เข้ามาแต่จริงๆอ่ะในตอนนี้ผมกลัว
อืม
spoil มากเลยฮะเพราะจริงๆมันมันบิดนิดเดียวมันสามารถที่จะแบบไป spoil ได้เลยครับผม
อืม
ซึ่งตัวบทเรื่องนี้มันทำให้เราเล่นเป็นคนป่วยทางจิต และมีเหตุผลในการรักกับตัวละครดาวินหรือคือวิน ซึ่งรับบทโดยซึ่งรับบทโดยน้องเป็นต่อแบบนี้ครับ
อืม
มันมีความรักที่มันมีเหตุผลและมันเป็นความรักที่มันลึกซึ้งอะครับ ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละ ความรักจริง ๆ แบบที่เรารู้สึก รักโดยที่ไม่ได้มีคำว่าเพศสภาพอะครับ ไม่ได้มีข้อแม้ ไม่ใช่ว่าจะเป็นผมกับน้องต่อหรือจะเป็นตัวอลันกับวิน มันคือคนสองคนที่รักกันนะครับ
อืม
อันนี้เอาจริงๆคือเหตุผลที่ตัดสินใจรักเลยครับ แล้วพอถึงเวลาซีรีส์ on air ไปผมเชื่อครับว่าทุกคนที่ได้ดูอ่ะจะเข้าใจว่าอ๋อ การที่เรารักใครคนหนึ่งมากขนาดเนี้ยมันทำให้ตัวละครเป็นแบบนี้ได้จริง ๆ หรอ
อืม
ครับ
อืมกลับมาครั้งนี้คาดหวังยังไงบ้างตัว
ยังไงเออกระแส feedback
อืม
วายครั้งแรกอะนะ
อืม จริง ๆ คาดหวังไหมผมว่า ผมไม่อยากคาดหวังว่ามันจะต้องหนึ่งสองสามสี่ดีกว่าครับ เรารู้แค่ว่าวันนี้เราอยู่ในวันที่เราบวงสรวง เดี๋ยวอีกสองวันเราก็จะมีเวิร์กช็อปใหญ่ก่อนเปิดกล้องวันพฤหัสหน้า
อืม
เรารู้แค่ว่าเราทำทุกๆงานของเราให้ได้เต็มที่ ได้เจอน้องเป็นต่อ ผมก็จะทำงานกับน้องเป็นต่อให้ได้เต็มที่ อะไรที่ไม่เข้าใจ ผมก็พร้อมที่จะสอน แล้วการเล่นคู่กันนะครับ มันไม่มีทางที่ตัวผมเอง จะเล่นดีได้คนเดียวไม่มีทางเลยครับ
อืม
เราต้องเอานักแสดงทั้งสองคนน่ะและตัวละครของเราทั้งสองคนน่ะไปด้วยกันให้ได้ครับผมถามว่าคาดหวังคือขอให้ทุกๆซีนทุกๆวันออกกองเราทำได้เต็มที่และทำมันออกมาให้ดีแค่นั้นเลยครับ
อืม อืม เห็นดูซีเรียสขนาดนี้ love scene มีไหมคะเรื่องนี้
บอกไม่ได้ <laughs> บอกไม่ได้ครับ
เออเพราะบางเรื่องเขาจะแบบว่าเฮ้ยพอมันเป็นวายคนก็จะมาคาดหวังกับฉากจิ้นฉาก
เออคุณจะคาดหวัง
love scene อะไรอย่างเงี้ย
พี่ๆทุกคนถ้าเห็นผมฟิตเนสหนักๆใน ไอจี Story
เออเราเห็นไอจี
ก็เดี๋ยวไปรอดูในซีรีส์แล้วกันนะครับ
มันเป็นเหตุมันเป็นเหตุผลที่ตัวลุกขึ้นมาดูแลตัวเองหนักๆเพราะว่าในเรื่องมันจะต้องมีถอดเสื้อให้เห็นเนื้อหนังมังสาอย่างเงี้ย
อันอันอันนั้นยัง spoil ไม่ได้ครับแต่ด้วยสิ่งที่
อืม
character เป็นน่ะคือ character เป็นคนที่เป็นคนป่วยครับเรา character คนป่วยเนาะใส่ชุด
อืม อืม
เป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะฮะด้วย character คือก็ต้องน่าจะผอมๆซีดๆอะไรประมาณนี้ครับก็เลยตัดสินใจเร่งลดน้ำหนักก็ลงไปสิบกว่าโลครับก่อนที่จะเปิดกล้อง
อืม อืมจริงๆเรามีโกในการปั้นหุ่นมาก่อนเหรอที่จะมาเป็นอืม
ใช่ครับ คือทางโปรดิวเซอร์พี่จุและผู้จัดขอเลยครับว่า ภายในก่อนสองเดือนอะประมาณนั้นครับก่อนเปิดกล้อง
อืม
ขอให้ลดให้ได้
สักสิบโลเลยเหรอ
จริงๆสิบกว่าด้วยครับ
อืมไม่เสียดายกล้ามเนื้อที่แบบบิวมาตั้งนานตัว
จริงจริงจริงมันมีวิธีรักษาได้ครับ
อืม
แล้วผมก็เพิ่งค้นพบในตอนที่มาเตรียมตัวทำซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกัน
อืม อืมแล้วตอนนี้ก็คือได้ผลตามที่เขาต้องการหรือยัง
ครับ โอโอเคแล้วครับโอเคแล้วครับประมาณนี้แต่แต่อาจจะลีนลงอีกนิดนึง
อืม ก็ อืม
น่าจะประมาณนั้นครับ
ก็เป็นคนป่วยที่สุขภาพดีหน่อยเนาะ
ครับผม
เออ
ครับผม
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อย
ครับผมยังไงวันนี้ตัวขอฝากซีรีส์เรื่องใครในกระจกด้วยนะครับเป็นการกลับมารับซีรีส์วายในรอบสิบปีเลยก็ว่าได้ของตัวนะครับก็หวังว่าแฟนๆทุกคนจะรักในตัวละครอลันตัวละครวินตัวละครคุณหมอทุกคนและฝากให้กำลังใจทีมงานและผู้จัดด้วยนะครับส่วนช่องทางในการ on air ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์จะเป็นช่องทางไหนเดี๋ยวติดตามรายละเอียดต่อได้เร็วๆนี้แน่นอนครับผม
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ